ฉายแววเข้าตากรรมการอยู่หลายคนเลยทีเดียวนะคะ น้อง ๆ ภาคอีสานที่ตบเท้าเข้ามา audition กับการรับสมัครนักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 8 จังหวัดขอนแก่น ต้องบอกเลยว่าภาคนี้เขามีทั้งของดีและของแปลก โอ้โห แบบว่าทำคณะกรรมการของเราได้อึ้งทึ่งเสียวเลยนะคะ
Oh my God.
ครับ
Oh my. Oh Lord.
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย นี่
Oh wow.
สภาพ
อย่ามาตรงนี้นะ อย่ามาตรงนี้นะ
สภาพ
ไปก็รีบไป ไปพี่แล้วสบาย ไปไปไปมาไปกินตับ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 ตัวพี่ชอบกินตะหวานตัวน้องนางชอบทานตำไทยตัวตำมัวตะแตงตัวหนูออกแรงนั้นตำทำไมตะหวานน้องสนใจไหมตะหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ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 
เอารีบจบ
เธอก็แค่ แค่เหมือนกัน ยังมีฉันอยู่ตรงนี้เพื่อนแกยังอยู่ตรงนี้คู่รักยังอยู่ตรงนี้ ใครรักทิ้งมันไม่ต้องไปสนรักตัวเองก่อนดีไหม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย อะไรลูกอุ้ย leader เก่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แหกหัวนม
โอ้
และที่เห็นเยอะอีกอย่างนะคะน่าจะเป็นตัวช่วยเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมีกีตาร์มีขิมนะคะ แล้วก็ยังมีเครื่องดนตรีที่เกิดจากฮาวายอย่างอูคูเลเล่เนี่ยเป็นแบบว่าอะไรที่ฮิตมากๆ
I see my name is shining rise. Oh yeah, different city every night. Oh why I swear the world better prepare for never be in there.
ใช่ค่ะมีอูคูเลเล่ค่ะ ตอนแรกกลัวเหมือนกันกลัวแบบเฮ้ยจะเล่นผิดไหมอะไรอย่างงี้กลัวจะไม่เข้ากับเราหรือเปล่า แล้วเขาก็คอมเมนต์มาว่าโอเคคราวหลังให้เอามาด้วยอีกอะไรอย่างงี้ เขาบอกว่าเพลงแรกที่เล่นค่ะสดใสดี แต่พอวางอูคูเลเล่ปุ๊บเหมือนแบบ อะไรหายไปอย่างเงี้ยเหมือนเรายังทำมืออะไรไม่เป็นเงี้ยแล้วก็คุมเสียงไม่อยู่เพราะไม่มีดนตรี เขาเลยให้ไปปรับปรุงมาค่ะ
เรียกได้ว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับ ก็คงจะต้องพอใจแค่นี้ครับ
ค่ะปีนี้แบบว่ามีแบบนักล่าฝันมาแบบเอาอูคูเลเล่มา
ก็ไม่ถึงกับกลัวไม่ถึงกับกลัวครับก็ มาแบ่งปันความรู้ความอะไรกันเหมือนกันครับ เป็นการที่เราได้แสดงความสามารถของเรานะครับแล้วก็เป็นทางที่เราชอบด้วยก็คิดว่ามาลองดูนะครับ
สิ่งที่เอามาเนี่ยพี่เข้าใจว่าน้องๆก็พยายามที่จะนำเสนอว่า หนูก็เล่นเป็น อะไรเงี้ย แต่พี่จะบอกว่ามันต้องเป็นอย่างเป็นจริงๆ <laughs> เข้าใจไหมเป็นอย่างเป็นจริงๆคือต้องเล่นเป็นจริงๆไม่ใช่เอามาเล่นประกอบเพียงแค่เป็นภาพว่าฉันอยู่กับอูเคเลเล่ฉันอยู่กับกีตาร์ มันไม่ใช่แค่นั้นคือพวกพี่ดูมากไปกว่านั้น
คอมเมนต์จากพี่แมวคงทำให้น้องๆที่ตั้งใจจะเอาตัวช่วยมาเพิ่มคะแนนต้องกลับไปคิดให้ดีๆแล้วนะคะ